สวัสดีครับคุณ REMULESSS วันนี้ดูแข็งๆนะครับเนี่ย โอ้สวัสดีครับพอดีผมเพิ่งไปเข้าจิมมากับ gym bro ที่ชื่อว่าพรี่ Banyue นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับคุณเรมุขี้สงสัยเมื่อกี้กล้ามเนื้อตึงนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมจากทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอางี้ก่อนเลยครับคุณเรมุคิดยังไงกับพรี่ Banyue ครับ ความรู้สึกแรกของผมหลังจากที่ได้ลองพรี่ Banyue ในเซิร์ฟ Creator Server นะครับผมบอกเลยว่างงไม่ได้ต่างจากตอนเล่นในเรื่องเลยแต่หลังจากที่ผมศึกษาพรี่ Banyue อยู่สักพักใหญ่ๆผมก็ได้เข้าใจแล้วว่าพรี่ Banyue คือตัวละครแนวเกม fighter รู้จักเกมแนว fighter ไหมครับจะมีตัวละคร2ตัวคือจะมีเรากับศัตรูหรืออาจจะเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งซึ่งเกมในนี้นั้นการต่อสู้จะต้องมีการกด combo สมมติอยากจะใช้สักท่าหนึ่งต้องกดหลายปุ่มมากซึ่งมันคือเรื่องปกติในเกมแนว fighter นะครับแต่นี่คือเกม Zenless Zone Zero ครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่เขาเอาระบบต่อสู้ระบบ combo ของเกม fighter มาใส่ในเกมนี้โดยระบบนี้จะไปอยู่การกด skill ของพรี่ Banyue โดยปกติถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นการกด skill X ด้วยปุ่ม skill ก็จะเป็นการใช้เลยทันทีแต่สำหรับพรี่ Banyue แล้วนั้นไม่ใช่พรี่ Banyue เป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่มี skill EX ถึง 4 ชุดโดย skill ทั้ง 4 ชุดสามารถกดต่อกันได้เลยแบบพรึบพรึบพรึบขึ้นอยู่กับว่านิ้วคุณปลาหมึกพอหรือเปล่าเดี๋ยวผมโชว์ combo ให้ดูทีนึงก่อนละกันและให้ทุกคนเดากันว่าผมกดไปทั้งหมดกี่ปุ่มโดย combo ที่ว่านี้คือการกด skill ทั้งหมด 4 ชุดของพรี่ Banyue ซึ่งทั้งหมดจะต้องกดในเวลาสั้นๆอ่ะพอลูกแก้วลอยไปแล้วก็ถือว่าเป็นการจบ combo คิดว่ากี่ปุ่มครับคุณเลมุขี้สงสัยปกติผมกดแค่ปุ่มเดียวแต่ถ้าเยอะก็น่าจะสักประมาณ 5-6 ไหมครับ13ครับผมกดไปทั้งหมด 13 ปุ่มโดยแต่ละ skill นั้นจะมีปุ่มกดของมันอยู่ซึ่งส่วนมากจะเป็น 3 ปุ่มอันนี้ยังไม่รวมที่ต้องกดไวหรือกดให้ถูกจังหวะด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ท่าที่แรงขึ้นหรือว่าท่าที่เท่ขึ้นโหคุณเลมูยากจังเลยใครจะเล่นไหวเนี่ยยากครับยากมากด้วยเป็นตัวละครที่ niche พอตัว ข้อดีพรี่ Banyue แหละครับหลังจากผมลองแล้วหลังจากที่ผมเริ่มเล่นเป็นแล้วผมให้พรี่ Banyue เป็นตัวละครที่เล่นสนุกที่สุดในเกมนี้แล้วเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายมากและผมกล้าพูดได้เลยว่าทีมงานใส่ความเป็น Zenless Zone Zero เข้าไปในนี้แบบเต็มที่เลยหลังจากอัดอั้นมานานซึ่งข้อดีของพรี่ Banyue ก็คือสามารถทำ Royal Guard ได้หรือคือการเคาน์เตอร์นั่นเองซึ่งวิธีกดก็ไม่ได้ยากเลยเพียงแค่กด dash พรี่ Banyue ก็จะแข็งกลายเป็นหินซึ่งในส่วนนี้ผมกล้าพูดว่าเป็นจุดที่พรี่ Banyue ถือว่าเป็นจุดแข็งของชาวบ้านเขาโอ้ยอย่างนี้ตีบอสไปก็เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งเลยใช่ไหมครับพูดอะไรครับเอ้าคุณเลมุ ฟังจะมาขนาดนี้แล้วข้อเสียของพรี่ Banyue ทุกคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับคงไม่พ้นความยากในการเล่นใช่ไหมครับคุณเลมุถูกต้องเลยครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกแล้วก็ดีไซน์ออกมาได้มีความเป็น Zenless Zone Zero มากแต่นี่ไม่ใช่ตัวละครที่คุณจะเปิดมาแล้วเล่นแบบว่าถอดสมองได้เลยตัวละครนั้นดีไซน์ออกมาไม่ได้แย่ครับแต่แค่ว่านี่จะเป็นตัวละครหนึ่งตัวในเกมที่ความสามารถของตัวละครนั้นจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยหากคุณเล่นได้ดีพรี่ Banyue ก็เก่งหากคุณเล่นได้แย่พรี่ Banyue ก็ห่วยและอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ AOE ของพรี่ Banyue นั้นไม่ได้ใหญ่มากเวลาเจอมอนหมู่ที่อยู่ห่างๆกันอาจจะค่อนข้างลำบากพอสมควรซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดหน่อยหรือคือพรี่ Banyue ไว้เหมาะกับการตีบอสใช่ไหมครับคุณเลมุจะว่าอย่างไงก็ได้ครับและอีกหนึ่งข้อเสียที่ผมเล่นมาจากประสบการณ์จริงก็คือพรี่ Banyue นั้นตายได้ครับผมหากในทีมไม่มีตัว heal แล้วคุณเล่นไม่ได้เก่งมากอาจจะมีเซลล์ได้แตกแน่นอน ไม่อย่างยิ่งเลยครับ ใครเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ควรเปิดพรี่ Banyue มาเลยนะ เว้นเสียแต่ว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่าเกม Fighter จะมาลองเกมนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งมากอย่าหาทำเปิดมาเลย ผู้เล่นเก่าหรือคนที่เล่นเก่งๆยังต้องคิดเลยจะเปิดดีไหม เหมือนเป็นตัวที่ทำมาให้ผู้เล่นที่ชอบความสดใหม่และชอบความท้าทายใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็ได้ครับ แต่ถ้าใครเปิดใจจริงๆก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆจริงๆ ใคร main พรี่ Banyue คุณจะได้ฉายากิกเกอร์แชทอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้ลองเล่นพรี่ Banyue ดูแล้วผมก็ได้ลองทีมน้องจูกับทีมอาเดลิงผลลัพธ์ก็คืออาเดลิงทำหน้าที่ได้ดีกว่าน้องจู เหตุผลก็คือน้องจูนั้น stun นอกสนามอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถควบคุมน้องจูได้ว่าอย่าเพิ่ง stun บางทีพรี่ Banyue อยากจะลำก่อนขอเก็บแท่งจิ๋วก่อนน้องจูตันแล้วอ้าวก็ต้องเข้า combo ก่อนเลยแต่แน่นอนว่าผลลัพธ์โดยรวมนั้นไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นเพราะอาเดลิงเองก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ stun เร็วมากๆเหมือนกันคะแนนที่ได้ออกมาก็จะไม่ได้ห่างกันมากแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าบอสต้านทานกายภาพซึ่งถ้าเกิดไม่ต้านทานกายภาพการ combo อะไรก็อาจจะหลุดเหมือนน้องจูแต่อาจจะได้ damage ทดแทนคืนมาก็อาจจะคะแนนประมาณนี้และอาจจะมากกว่านี้นิดนึงสรุปก็คือมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นใช่ไหมครับคุณเลมุ Yes ในส่วนของเรื่อง M1 กับอาวุธถ้าเป็นผมผมจะเลือก M1 แม้ว่าอาวุธจะมีค่า stat ให้ค่า crit rate ถึง 20 แม้ว่าพรี่ Banyue จะไม่สามารถใช้อาวุธของพรี่มานาโตะได้เพราะพรี่ Banyue ไม่สามารถลดเลือดตัวเองได้ผมก็ยังคงเลือก M1 ผมบอกไม่ได้ว่า M1 คืออะไรแต่ผมเลือก M1 ผมบอกได้แค่ว่ามันช่วยในเรื่องของ gameplay ที่เล่นได้ไหลลื่นขึ้นแน่นอนคุณเลือกหมูแล้วถ้าผมจะกดอาวุธมาใช้ล่ะครับก็ได้ครับพรี่ Banyue ไม่มีอาวุธใช้เหมือนกันแต่ก็อย่างที่ผมมักจะบอกเสมอคือผมซื้อ gameplay มากกว่าซื้อพวกของ stat อะไรพวกนี้มากกว่าเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีหา W Engine และสักอย่างมาใส่แทนๆกันไปก่อนก็ได้ ไม่เปิดครับผมจะไปหาคุณจ่า คุณเลมูแล้วจะมีคุณเลมูอยู่ไหนเนี่ยคุณเลมูอ๋อโทษทีครับโทษทีครับเมื่อกี้เสื้อผ้าผมฉีกครับผม one on one กับ showcase งั้นเหรอครับมีครับผมเนื่องจากผมชอบพรี่ Banyue มากผมทำคลิป one on one ฉบับเกเรเพื่อพรี่โดยก็จะลงให้ในวันที่พรี่ Banyue มาเลยนั่นแหละแล้วเดี๋ยวในคลิปนั้นผมก็จะสอนวิธีเล่นพรี่ Banyue ด้วยเช่นกันเพราะว่าถ้าให้สอนคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเพราะว่าพรี่ Banyue ไม่ได้เล่นง่ายเนาะซึ่งแน่นอนผมก็จะพยายามสอนให้มันเล่นง่ายที่สุดหรือไม่ก็เป็นแบบ pattern ไปเลยมันจะได้แบบจำง่ายๆพรี่ Banyue สูงเกินเดินติดลมหมดทุกคนโดยวันที่ลงคลิปก็น่าจะเป็นวันพุธวันที่พรี่ Banyue มานั่นแหละ สำหรับพรี่ Banyue ถ้าให้ผมทิ้งท้ายผมต้องพูดเลยว่าผมเสียดายคือพรี่ Banyue ไม่ใช่ตัวละครที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้มันเฉพาะกลุ่มเกินมันเฉพาะกลุ่มสำหรับคนที่ชอบความตื่นเต้นชอบความท้าทายชอบความมันและชอบการ combo แต่ในแง่หนึ่งนี่อาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้มันเป็นสัญญาณที่ผมบอกว่าทีมงานกล้าที่จะทำอะไรแปลกใหม่ไม่ใช่สักแต่จะทำตัวละครออกมาเน้นแบบ damage ใหญ่ๆเห็นได้ชัดเลยว่าเขาใส่ใจเรื่องของ gameplay ตัวละครแต่ละตัวมากสำหรับผมเองก็จะตั้งตารอดูตัวละครที่มี mechanic หรือว่า gameplay ที่น่าสนใจแบบพรี่ Banyue อีกในอนาคตสำหรับผมนี่คือตัวละครชายที่ดูเผินๆอาจจะเป็นตัวละครที่คนอาจสนใจน้อยแต่หลังจากได้เล่นพรี่ Banyue แล้วผมสัมผัสได้เลยว่าเหล่าทีมงานนั้นไม่ได้ทิ้งตัวละครผู้ชายเลยพอตัวละครชายที่แบบมานานๆทีเขาก็ใส่สุดแบบผมคิดได้ไงเอาตัวละครเกมแบบว่าอย่างนี้เอาไปผสมกับ combo เกม fighter สุดจริงมันเหมือนเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าทางทีมงานก็คงอยากจะทำตัวละครผู้ชายเพิ่มขึ้นแหละแต่ก็เหมือนติดเรื่องของตัวละครหญิงที่มันขายได้ดีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตัวละครชายทำได้ว้าวซ่าแบบนี้ทุกตัวแล้วเพิ่มปริมาณตัวละครชายอีกสักนิดนึงสักประมาณแบบ 10% ก็ได้ผมว่ากำลังสวยเลยโอ้ ทิ้งท้ายยาวเลยนะครับคุณเรมุนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งพอดีตัวละครมันดีครับแต่ผมไม่ได้เปิดก็เสียดายเหมือนกันเพชรผมหมดและไม่เหลือไปเปิดเลยจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าปกคลิปวันวันพรี่ Banyue ฉบับเกเรเพื่อพรี่พีคแน่นอนรอติดตามกันได้เลยนะครับก็นั่นแหละครับนี่คือเรื่องราวของพรี่ Banyue ที่เป็นความรู้สึกของคุณเรมุก็ขอบคุณมากเลยครับคุณเรมุที่มาอธิบายในวันนี้ยินดีครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนดูที่ดูจนถึงตอนนี้มากๆเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอกำลังใจหน่อยครับสำหรับวันนี้ผมเรมุขี้สงสัยกับคุณ Remulesss ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.